เดี๋ยวเรา อ่านนั่งอ่านหนังสือมากๆเนี่ยอย่างอาจารย์อ่านหนังสือเล่มสามเนี่ยมันจะมีการจัดกระดูกในตอนเช้า บริหารแก้สะบักจม แต่เวลาเรานั่งมากๆนะครับเวลานั่งมากๆเนี่ยก็มีปัญหาของการปวดปวดสะบักนะปวดสะบัก ไหล่ ไหล่งุ้มอะไรเงี้ยนะเราสามารถจัดการพวกนี้ได้นะด้วยการจัดกระดูกนะด้วยท่าผีเสื้อเพื่อยืดนะยืดกล้ามเนื้อหน้าอกกับยืดส่วนส่วนกล้ามเนื้อส่วนต่างๆใช้การนั่งทำก็ได้นะครับง่ายๆนะ เอามือนะครับ ประสานกันออกอย่างนี้นะแบะออก แบะเวลาเราแบะออกอย่างเงี้ยนะหน้าอกเนี่ยทรวงอกมันจะขยายนะหายใจเข้าลึก ก็แบะตรงนี้ออกนะ ยืดออกยืดกล้ามเนื้อเพคโตราลิสเนี่ยให้มันแบะออกเพื่อให้มัน ยืดนะไหล่มันงุ้มอย่างเงี้ยเรายืดออกมายืดอย่างเงี้ยนะแบะออกหายใจเข้าลึกเราก็ก้มลงมานะครับเอาข้อศอกมาชิดกัน นะแล้วก็หายใจเข้า แบะออกแล้วก็เป่าลมออก ชิดอย่างนี้ นะ หายใจเข้า เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งครั้งนะเวลาทำทำสักประมาณห้าครั้งถึงสิบครั้งก็ได้นะครับเวลาทำให้ดีเท้าเราเนี่ยต้องวางกับพื้นนะ เก้าอี้ต้องพอดีนะครับหนักกับพื้นเรานะตัวตรง นะแล้วก็แบะ เวลาเราทำงานหรือเวลาเรา นั่งนานๆเราก็เปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับมาบริหารบ้างด้วยท่าผีเสื้อ ไงนั่งนี้อย่างนี้มากนั่งทำงานอย่างเงี้ยมันจะเมื่อยสะบักจมก็นึกได้ก็ยืดตัวขึ้นอ่าแล้วก็ แบะอย่างนี้นะครับ ทำทำพร้อมกันก็ได้แบะออกหายใจเข้าลึกแล้วก็เป่าลมออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย มันค้างไว้ก็รู้สึกสบายขึ้นนะครับโอเคครับ